พื้นที่ที่เลือกมาชื่อตำบลปางสวรรค์อำเภอชุมตะบงครับจังหวัดนครสวรรค์ อองค์ประกอบของคณะกรรมการตำบลเนี่ยประกอบด้วย
อืม
หลักๆก็จะเป็นสอบตครับสมาชิกสภา อบตนะครับแล้วก็ มีภาคีต่างๆที่อยู่ในชุมชนเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเนาะก็ส่งตัวแทนครูส่งผอมาแบบนี้ครับมีหมออนามัย มีกศน มีผู้ใหญ่บ้านมีกลุ่มแกนนำเยาวชน มี กลุ่มผู้นำอย่างไม่เป็นทางการนะครับผู้นำโดยธรรมชาติเข้ามาเป็นคณะทำงาน อของของตำบลปางสวรรค์นะครับ
เขาเป็นผู้นำไม่เป็นทางการด้านไหนที่เราเรียกเป็นผู้นำไม่เป็นทางการ
อ่าอย่างเป็นปราชญ์ชาวบ้านอะไรแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
อ่า
เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้ที่
ปราชญ์ชาวบ้านด้านไหน
อ่าทั้งทางด้านเกษตรก็มีนะฮะด้านเกษตรด้านอ่า หมอเมืองแต่เขาเขาเรียกหมอพื้นบ้านนะเนาะที่นู่นเขาไม่เรียกหมอเมืองฮะเขาเรียกหมอพื้นบ้าน
ครับ อืม
ที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการ
ครับ
คณะกรรมการชุดเนี้ยชุดใหญ่ชุดเนี้ยมีประมาณอยู่สามสิบคนนะฮะ
เดี๋ยวมีสบตมีครูกศนแกนนำเยาวชนผู้นำไม่เป็นทางการและมีอะไรอีกไหม
มีผู้ใหญ่บ้านนะฮะสายปกครอง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ครับโดยที่คณะกรรมการชุดนี้จะมี นายกอบตเป็นประธานที่ปรึกษา ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
นายกเป็นประธานที่ปรึกษา
ครับ
ครับ และใครเป็นประธานกรรมการ
ประธานกรรมการนี่ เป็นรองนายกอบตครับ
รองนายกเป็นรองเป็นเป็นประธานอ่าครับอ่าว่าต่อไปเลย
ครับ ซึ่งการได้มาเนี่ยการก่อตั้งของคณะกรรมการชุดเนี่ยตอนแรกเริ่มมาจากกลุ่มอสมก่อน กลุ่มอสมที่อยู่ในชุมชนนะครับตอนตัวโครงการเข้าไปเนี่ยทำ ทำผ่านสถานีอนามัยปางงูเนาะที่มีมีหมออนามัยเป็นคณะกรรมการอยู่แล้วครับในการหาคณะกรรมการของของตำบลนี้ตอนแรกเนี่ยเริ่มมาจากกลุ่มอสมก่อนในปีแรกๆนะครับแล้วก็ไปหาให้อสมเนี่ยไปหาภาคีความร่วมมือหาองค์กรหรือหาคนที่สนใจเข้ามาทำงาน
อืม
ในในเรื่องนี้ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอปีที่สองที่สามเนี่ยทางคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย แรกเริ่มเนี่ยที่มีมีอสมแล้วก็มี มีหมออนามัยนะครับเป็นเป็น เป็นคน ริเริ่มหรือเป็นคนก่อตั้งเลยฮะได้มองเห็นความสำคัญว่าเราต้องไปเชื่อมงานกับภาคีต่างๆที่อยู่ในชุมชนเองนะฮะ
อืม
ครูน่าจะมีบทบาทแบบนึงสอบตน่าจะมีบทบาทแบบนึงผู้ใหญ่น่าจะมีบทบาทแบบนึงขึ้นมาเป็นคณะกรรมการร่วมในการทำงานเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีของของเยาวชนในชุมชนนะฮะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าณตอนนี้เองเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้มีความหลากหลายของของวิชาชีพอยู่ในคณะกรรมการเองอะฮะ
อืม
ในการทำงานณตอนนี้นะฮะ
ไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวขอโทษอายุอายุกี่ปีแล้วเนี่ยกรรมการเมื่อกี้ที่ไผ่บอก
กรรมการชุดนี้ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับ ตั้งแต่เริ่มโครงการ
พัฒนาการมาตั้งแต่
ปีสี่เจ็ดครับ
เจ็ดเนาะ
ครับซึ่งซึ่งบทบาทหน้าที่ส่วนใหญ่ของคณะกรรมการชุดนี้ก็จะแบ่งเป็นเป็นสายสายครับ ในการเชื่อมงานเชื่อมเชื่อมงานในชุมชนเองนะฮะก็จะมี สามสี่ส่วนอยู่หลักๆส่วนที่หนึ่งนี่เป็นส่วนที่เชื่อมงานกับอบตนะครับในการ ในการเขียนเขียนโครงการของอบต หรือว่าทำแผนร่วมกับอบตอะไรแบบนี้ครับก็จะมีอยู่หนึ่งกลุ่มนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งจะทำกับโรงเรียนเนาะทำกับโรงเรียน แล้วก็ทำกับอนามัยควบคู่กันไปด้วยครับอีกกลุ่มหนึ่งนี่จะเป็นการทำงานกับเยาวชนนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแกนนำเยาวชนนะครับใน ในการทำงานหรือว่าพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นคณะทำงาน นะครับ บทบาทหน้าที่ก็มีอยู่สามส่วนใหญ่ๆซึ่ง โครงสร้างแบบนี้ครับทุกสามเดือนเขาจะมาเจอกันครั้งหนึ่ง เพราะแต่จะมีคณะกรรมคณะกรรมการชุดเล็กครับที่เรียกว่าทีมหนุนเสริมนะครับจะเจอกันอยู่ทุกทุกเดือนหรือว่าทุกอาทิตย์เนาะถ้าสมมุติว่ามีงานสำคัญสำคัญในชุมชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานรณรงค์หรืองาน งานต้องไปให้ความรู้ตามตามโรงเรียนตามอะไรแบบนี้
ทีมหนุนเสริมเจอกันยังไงนะ
เจอกัน
ทุกเดือน
ทุกเดือนฮะเดือนละหนึ่งครั้ง เป็นอย่างน้อยนะครับ
เอ่อทีมหนุนเสริมของเราเราหมายถึงใคร
เป็นคณะกรรมการชุดเล็กที่ที่มาจากองค์ประกอบคณะกรรมการชุดใหญ่ข้างบนอีกทีนึงครับอาจารย์
เป็นชุดชุดเล็กจากชุดใหญ่เนาะ
กรรมการ ครับชุดใหญ่นี่มีประมาณสักสามสิบคนแต่ชุดเล็กนี่มีประมาณสักสิบคนนะฮะในการขับเคลื่อนงานจริงๆ
ถ้าเป็นภาษาทั่วไปที่เขาเรียกว่าคณะกรรมการผู้ปฏิคณะทำงานอะ
เป็นคณะทำงาน
ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติงาน
นะ
เป็นผู้ปฏิบัติการ
ผู้ปฏิบัติตัวนี้นะครับ
ครับ
เพราะนั่นเป็นโครงสร้างใหญ่
เราเรียกทุนทุนหนุนเสริมแล้วเขาเรียกตัวเขาเป็นอะไร
เป็นทีมหนุนเสริมเลยฮะ
เป็นทีมหนุนเสริมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ผมลืมเล่าไปว่าเขามีชื่อว่า คณะกรรมการ พัฒนาครอบครัวชุมชนตำบลปางสวรรค์อันนี้เป็นชื่อของเขาอะฮะ เพราะตอนแรกที่คิดกันแบบนี้ก็คือตอนแรกก็คือชื่อคณะกรรมการป้องกันเอดส์ตำบลปางสวรรค์ธรรมดาเนาะแต่
นี่เป็นชื่อคณะกรรมการอะไรนะ
ชุมชนครอบครัวตำบลปางสวรรค์
คณะกรรมการชุมชน
ครับ
ครอบครัว
ครับ ตำบลปางสวรรค์
ตำบล
ตั้งชื่อแบบนี้เพื่อจะให้คล้องกับศูนย์พัฒนาครอบครัว
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าคณะกรรมการชุดนี้ก็ไปเป็นคณะกรรมการในศูนย์พัฒนาครอบครัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ทีนี้ไอ้ทีมหนุนเสริมเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าบทบาทหน้าที่ของกรรมการมันแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
และไอ้หนุนเสริมตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงมันอยู่ในสามกลุ่มนี้เรื่องยังไงความสัมพันธ์ระหว่างสามกลุ่มนี้กับตัวนี้เป็นยังไง
อ่า สามกลุ่มนี้เนี่ยจะมีจะมีทุนหนุนเสริมคอยดูคอยดูกำกับดูแลอีกทีครับคอยติดตามงานว่าสามกลุ่มสามกลุ่มนี้ที่วางแผนกันไว้แล้วเนี่ยเขาทำไปได้ถึงไหน
ทีมหนุนเสริมเนี่ยมันก็จะมาดูไอ้ไอ้ไอ้กิจกรรมทั้งสามกลุ่มนี้อีกที
ใช่ครับโดยที่สามอันนี้ก็จะมีเป้าหมายการทำงานอยู่ ว่าเขาจะขยับไปถึงไหนไปถึงไหนอะไรแบบนี้ครับอาจารย์ครับอย่างการการทำแผนงานหรือการทำที่จะทำให้เรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีของของคนในของคนในชุมชนหรือเยาวชนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับถ้าเรื่องการทำแผนเนี่ย
อืม แต่ละกลุ่มงานตรงนี้เนี่ยเขามีตัวตัวหลักไหม
มีฮะ
มีตัวหลักอยู่เนาะ
มีตัวหลักซึ่งตัวหลักนี่ก็จะ <coughs> ก็อยู่ในทีมหนุนเสริมเนี่ยฮะ
ครับครับ
ก็อยู่ทีมหนุนเสริม
อย่างเงี้ยอย่างเชื่อมอบตเนี่ยใครใครเป็นคนรับผิดชอบ
อ่าพี่ก้อครับ ชื่อพี่ก้อชื่อพี่ก้ออนุชา
ชื่ออะไรนะ ชื่อก็อ่ะ อนุชา
ครับ
เอาชื่ออนุชา
<coughs>
แล้วทางโรงเรียน
โรงเรียนชื่อพี่อุบลครับ
อุบล
อุบล
เพิ่ม
คุณเพิ่ม
แล้ว เนี่ยที่ทำแกนนำเยาวชน
ถ้าแกนนำเยาวชนเนี่ยณตอนนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนไปแล้วครับแต่คนคนที่ทำอยู่ชื่อนนทวัฒน์ เพิ่งออกไปไม่กี่วันนี่เอง
นนทวัฒน์
ครับ
กลับมา
ไปมีครอบครัว
อ๋อไปมีครอบครัว
ครับ
จริงๆเขาเป็นแกนนำเหรอ
เป็นแกนนำเยาวชนฮะ
อ๋อโอเค ครับครับ
แต่แต่นนทวัฒน์นี่อาจอาจจะมีคนขึ้นมาแทนนะฮะ
อืมอืม
ขึ้นมาแทนที่ทำงาน
ครับ
ยกระดับเป็นเจ้าหน้าที่
อืม อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
เป้าเป้าเป้าหมายการทำงานหลักๆก็ก็ก็จะเหมือนที่เขียนบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าจะทำยังไงให้เยาวชนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะแต่แผน
ครับครับ อืม อืม
เป้าหมายของคณะทำงานที่ปางสวรรค์เองเนี่ยจะทำยังไงให้แผนการทำงานเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีของเยาวชนนะครับเข้าไปอยู่ในข้อบัญญัติของอบต
อืม
โดยที่ทุกภาคีในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำแผนชุดนี้เนาะให้เป็นแผนชุมชนให้ได้อะไรแบบนี้ครับ
อืม
อันนี้เป็นเป้าหมายหลักๆของคณะทำงานนะฮะ
เป้าหมายก็คือ ให้ให้ไปอยู่ในแผนอบต
ใช่ครับ แผนแบบเป็นข้อบัญญัติสามปีห้าปีอะไรแบบนี้ครับ
อยู่ในแผนหรือข้อบัญญัติของอบต
ครับ
เวลาเราพูดถึงแผนเนี่ย เข้าไปอยู่ในข้อบัญญัติของอบตเนี่ย เรามองกิจกรรมทั้งสามตัวนี้หรือเปล่า
มองครับ มองทั้งสามตัวนี้ให้เชื่อมกันนะครับแต่มัน อ่ามันจะบวกเรื่อง เรื่องการทำมาหากินเข้ามาด้วยฮะเรื่องการลดใช้สารเคมีในชุมชน
อืม อืม
เรื่องปากท้องเข้ามาด้วยเรื่องยาเสพติดอะไรแบบเนี้ย ทำให้เป็นแผนเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีอะฮะไม่เฉพาะไม่เฉพาะเรื่องที่เราทำอยู่แต่เราจะไปเชื่อมงานกับกศนไปเชื่อมงานกับตำรวจชุมชนที่อยู่ในชุมชนนะฮะ
อืม
ทำให้เป็นแผนชุมชนนะฮะ
แล้วไอ้ตัวนี้มันไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้เข้าไปอยู่ในข้อบัญญัติแล้วครับ
เข้าไปอยู่แล้ว
เข้าไปอยู่ในข้อบัญญัติแล้วฮะ
ครับ
เพิ่งเมื่อได้ปีที่แล้วฮะได้ปีตอนปีห้าสาม
อันนี้เข้าไปตอนปีห้าสามสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนาะ
ห้าสาม ครับ
อืม ทีนี้ไผ่ก็คงคงเล่าอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นธงอันหนึ่งนะ เมื่อมันสำเร็จแล้วเนี่ยเราถอยกลับมาดูว่ากว่ามันจะเข้าไปอยู่ในห้าสามเนี่ยมันมีเรื่องเล่าอะไรบ้าง นะที่เราต้องไปทำอะไรเงี้ยไปผลักดัน นะกับกับอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ผลที่มันเกิดขึ้นกับเด็กอะนะมันมีอะไรบ้างที่กรรมการตรงนี้ทำงานแล้วเนี่ยมันมีผล
อ่า
ที่เป็นรูปธรรมแล้วก็สามารถยกมาเป็นตัวอย่างเล่าให้ฟังได้ว่า เป็นผลงานที่วัดที่ตัวเด็กแต่เป็นการทำงานของกรรมการเลยทำนองนี้
เอ่อถ้าวัดที่ตัวเด็กเนี่ย เยาวชนในชุมชนเนี่ยพูดคุยเรื่องเพศกับพ่อแม่มากขึ้น
อืม
เยาวชนในชุมชนอ่ากล้าเดินเข้าไปขอถุงยางอนามัยกับหมออนามัยเยอะขึ้น แล้วก็ อีกอันนึงคือเยาวชนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของชุมชนเยอะขึ้น
อืม
เพราะคณะกรรมการเข้าไปวางกิจกรรมวางกลไกให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการทำงานนะฮะ
ครับ
ดึงเยาวชนเข้ามาทำงานแบบเนี้ยหลังก่อนที่จะมีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยคนที่ทำงานใหญ่ๆเนี่ย ก็จะเป็น กลุ่มอบต กลุ่มหมออนามัยกลุ่มอสมที่ทำงานนะฮะโดยที่มีเยาวชนน้อยมากแล้วเข้ามามีส่วนร่วม เพราะว่า
อืม
แถบบางสวรรค์เนี่ยเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดของวันหยุดโรงเรียนนะฮะอ่าส่วนใหญ่ เด็กๆที่หยุดโรงเรียนเนี่ยจะถูกเกณฑ์ไปทำไร่
อืม
ไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยไร่นาอะไรแบบนี้ฮะ
อืม อืม
หลังจากที่โครงการนี้เข้าไปเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือพ่อแม่อยากให้ ลูกๆอยากให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรม
อืม
มากขึ้นเข้ามามีส่วนร่วมกับการทำงานของชุมชนมากขึ้น
เขาเขาเห็นจากอะไร
เห็นจาก
การที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกๆตัวเองเข้ามาร่วม
เห็นจากการการทำกิจกรรมของคณะกรรมการที่ทำกับเยาวชนเพราะว่าในปีแรกๆเนี่ยพ่อแม่แอนตี้อะพ่อแม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากให้ลูกเข้ามาทำกิจกรรมแต่
อืม
สักปีที่สองที่สามของของโครงการเนี่ยกรรมการเปลี่ยนวิธีคือเชิญพ่อแม่เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้วยเขาก็เลยเห็นดีเห็นงามแล้วก็ ดึงลูกเขาเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยฮะ
อืม รูปแบบของกิจกรรมมันเป็นประมาณไหน
อ่ารูปแบบของกิจกรรมมีอยู่ สองสาม ส่วนนะครับส่วนแรกที่เป็นที่ทำกับตัวเยาวชนเอง
อืม
เนาะเป็นการให้ความรู้เรื่องเอดส์เพศศึกษาไม่เจริญพันธุ์การต่อรองอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
รูปแบบที่สองนี่คือ อ่า ทำกับครอบครัว อย่างครอบครัวสัมพันธ์ทำเรื่องการสื่อสารในครอบครัวอะไรแบบนี้ครับดึงการมีส่วนร่วมของพ่อแม่ลูกเข้ามาทำแบบนี้ก็เลยทำให้ทำให้คนในชุมชนเห็นความสำคัญและเข้ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้นนะฮะ
อืม
เพราะตอนนี้มันมันไม่ใช่แค่ทำเรื่องเอดส์เพศอย่างเดียวเนาะแต่มันทำเรื่องวัฒนธรรม
อืม
มีงานวัด วัดป่าอยู่วัดหนึ่งอะฮะเป็นวัดประจำตำบลนะเนาะที่เขามีทำบุญ คนข้างนอกมาทำบุญเยอะก็จะเกณฑ์เยาวชนเกณฑ์พ่อแม่จาก จากหมู่บ้านต่างๆภายในตำบลนะฮะมาช่วยช่วยร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ย
อืม
จากคณะกรรมการเป็นคนไปชวนนะฮะจากเมื่อก่อนไม่มีไม่มีใครมาไม่เคยมี การเห็นความสำคัญของการทำงานเยาวชนอะไรแบบนี้
อืม ทีนี้ส่วนที่เราไป ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนที่เราจะต้องไปลงแรงกับกรรมการเนาะ
ครับ
ไปเสริมกรรมการเนี่ยมันจะประมาณไหนในไผ่ลองเล่า
อ่าส่วนที่เราไปเสริมเนี่ยเรื่องปีแรกๆจะไปไปหนุนเสริมเรื่องการทำกิจกรรม เรื่องการลงไปทำกิจกรรมอย่างการให้ความรู้เรื่องเอดส์เพศศึกษาทำไมเจริญพันธุ์แบบนี้ฮะ
อืม
เป็นการหนุนแบบนี้อย่างเดียวแต่ปีที่สองที่สามเนี่ยเราจะไปหนุนเรื่องการวิเคราะห์สถานการณ์ชุมชน ทำให้คณะกรรมการเนี่ยสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ชุมชนได้ว่าชุมชนของฉันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะ จะป้องกันหรือหากิจกรรมอะไรที่ไปทำกับกลุ่มครอบครัวหากิจกรรมอะไรที่ไปทำกับเยาวชน
อืม
แล้ว สามารถดึงการมีส่วนร่วมหรือทำให้แกนนำเยาวชนหรือผู้ใหญ่ได้เข้ามาทำกิจกรรมได้อะไรแบบนี้ครับ
อืม
ปีที่สองที่สามนี่จะเป็นเรื่องของการปีหลังๆนี่จะเป็นเป็นการหนุนเรื่องการวิเคราะห์สถานการณ์ชุมชนมากกว่า
อืม
การทำงานเป็นทีมมากกว่าที่เราจะไปให้ทักษะหรือให้ความรู้เรื่องเอดส์เพศอย่างเดียวอะครับ
อืม ทีนี้ถ้าถ้าให้เรามอง กรรมการตรงนี้เนี่ยที่ไผ่ลองประเมินณขณะนี้พอเขาโตมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของกรรมการยังไงบ้างจากจุดแรกมาจนถึงจุดนี้เมื่อกี้เราดูเด็กนะ
ครับ
ตอนนี้เราดูกรรมการว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของกรรมการไงบ้าง
เอ่อทำงานเป็นทีมมากขึ้นนะเพื่อแบ่งบทบาทหน้าที่กันมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ย
ทำงานเป็นทีมมากขึ้น
อ่าชุดใหญ่มีสามสิบก็จริงเนาะแต่คนปฏิบัติการจริงๆมีแค่สามคน
อืม
แต่หลังจากที่เราชวนดูวิเคราะห์สถานการณ์ชวนดูเฮ้ย หน้างานมันมีประมาณเนี้ยสถานการณ์มันมีประมาณนี้ในชุมชนอ่ะสามคนสามคนเราทำไม่พอ
อืม
ต้องแบ่งบทบาทหน้าที่กันมากขึ้น ก็มี
แล้ววิธีการที่เขาไปดึงคนมามากขึ้นเนี่ยเขาทำยังไง
ทำให้ดูครับอาจารย์
ทำไง
ทำให้อ่าทำให้ดูเช่นลงไปทำกิจกรรมให้ดู
อืม
ให้ให้คนที่จะเข้ามาเป็นคณะกรรมการใหม่ที่เป็นคณะกรรมการแถวสองที่เราเรียกว่าแถวสองนะเห็นความสำคัญนะฮะเห็นว่าทำแบบนี้จะได้แบบนี้ ได้ผลแบบนี้ชวนเขาวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดนะฮะ
อืม
ทั้งการพาไปดูงานการทำจริงอะไรแบบเนี้ย
ไอ้แถวสองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะคนประมาณไหน
อ่าคนที่กลับมาจาก กรุงเทพหรือกลับมาจากจาก จากในเมืองอะฮะเพื่อจะกลับมาอยู่บ้าน
อืม
จะมาดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าอะไรแบบเนี้ยฮะอายุประมาณสักสามสิบต้นๆโรงงานก็ไม่เอาก็กลับมาทำไร่ทำนาที่บ้านอะไรแบบเนี้ยแต่ยังมีมีแรงมีแรงมีวิธีคิดอะไรที่เป็นคนสมัยใหม่ฮะก็ส่วนนี้จะถูกดึงมาเป็นคณะกรรมการแถวสอง
อืม อืม ไอ้ไอ้แถวสองนี่เราเข้าถึงได้ยังไง ของแถวสอง
เข้าถึงด้วยยังไงต้องบอกว่าอาจจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวของของชุดเดิมอยู่ที่ความเป็นพี่เป็นน้องมันยังมีอยู่ในชุมชนนะฮะ
อืม
เป็นชุมชนชนบทที่ยังมีความเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ดึงเข้ามาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้
แล้วคิดว่าเขาน่าจะได้รับการเติมอะไรบ้างถ้าเราถ้ามองจากเนี้ยความรู้ความสามารถที่เราคาดหวังว่าเขาควรจะเป็นเนาะ
ถ้าณตอนนี้ความรู้ที่เขาน่าจะได้รับการเติมเนี่ยอาจจะเป็นความรู้เรื่องเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เอดส์เพศเป็นทักษะเรื่องอื่นทักษะเรื่อง การประกอบอาชีพที่ สามารถไปไป สื่อสารหรือไปให้ความรู้กับคนอื่นได้อะไรแบบนี้ฮะ
อืม
มันเดี๋ยวนี้ที่ปานสวรรค์เนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่ ที่เป็นเรื่องปากท้องอะฮะเข้ามาอีกแล้วแต่ตอนนี้เราเราวิเคราะห์สถานการณ์ได้แต่ทักษะที่เราจะไป เล่าสู่เล่าสู่เขาฟังหรือจะไปให้เขาเนี่ยเรายังไม่มี
อืม
เป็นเรื่องเกษตรพอเพียงเป็นเรื่องอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
ที่เป็นเรื่องปากท้องเรายังไม่มี
และในส่วนที่เราเมื่อกี้เราคาดหวังอยากให้เขาสามารถเห็นความเชื่อมโยงของงานของประเด็น สามารถสร้างการมีส่วนร่วมในคนในชุมชน
ฮะ
นะครับแล้วก็สามารถคิดวิเคราะห์ แล้วก็เห็นทุนใช้ทุนในต่างๆพวกนี้ถ้าไผ่ลองประเมินกลับไปเนาะ
ครับ
ในประเด็นเหล่านี้เนี่ยไผ่จะประเมินเขายังไงบ้างว่าเขาเขาทำได้แค่ไหนอะไรยังไง
เอ่อ ณตอนนี้ผมว่าทีมทำงานที่เป็นชุดเล็กสิบคนที่เป็นทีมหนุนเสริมนะฮะ
อืม
อ่าผ่านหมดแล้วฮะ
อืม
ทักษะเรื่องเรื่องราวทักษะแบบนี้นะแต่จะทำยังไงที่จะขยายให้ทีมชุดใหญ่ทั้งสามสิบคนอ่ะเข้าใจไปด้วยกัน
อืม
แบบเนี้ย แบบนี้จะสำคัญนะฮะ น่าจะมีเวทีหรือว่ามีกิจกรรมอะไรหรือมี มีเครื่องมืออะไรฮะที่จะทำให้คนอีกยี่สิบกว่าคนเนี่ยเห็นไปด้วยกับคนอีกสิบคนนะฮะ
อืม ทีนี้ถ้าเราสรุปบทเรียนของไผ่เองเนาะ
ครับ
จากการทำงานถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะสรุปมาเป็นบทเรียนข้อคิดของไผ่เองเนี่ย ไผ่จะสรุปยังไง
อ่า
ข้อแรกข้อสองข้อสามอะไรก็ว่าไป
ถ้าผมสรุปเนี่ยผมสรุปว่า ต้องทำให้ทุกทุกคนในชุมชนอ่ะเห็นสถานการณ์ร่วม ทุกคนในชุมชนหมายหมายไม่ไม่หมายหมายถึงภาคีทุกภาคส่วนนะฮะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนในชุมชนอ่ะเห็นสถานการณ์ร่วมแล้วก็แก้ไขปัญหาไปด้วยกันไปด้วยกันอะไรแบบนี้
นั้นทำยังไงวิธีการ
วิธีการ
สมมติถ้าพื้นที่อื่นเขาอยากจะไปทำอย่างนั้นนะ
วิธีการที่ทำนี่คือเวทีเวลาเวลาอบตมีเวทีประชาคมอะ
อืม
เราก็เอาข้อมูลชุดนี้ที่คณะกรรมการชุดนี้
อืม
วิเคราะห์สถานการณ์ ไปนำเสนอ ซึ่งเราเขาประชาคมกันทั้งวันเนี่ยเราอาจจะขอแค่หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ก่อนที่เขาจะทำประชาคมนะฮะฉายให้ดูว่าเนี่ยคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชน
อืม อืม
ที่คณะกรรมการชุดเนี้ยที่ประกอบไปด้วย ผู้คนต่างๆเหล่านี้จากหลายๆอาชีพอะฮะไปร่วมกันวิเคราะห์เนาะฉายให้ดูก่อน สักหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เขาจะทำประชาคมอะฮะ
อืม
ให้เห็นว่าบ้านเราตอนนี้มีสถานการณ์มีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าทำประชาคมเนี่ยเขาก็จะเห็นสถานการณ์แล้วเขานึกถึงนึกถึงออกอะฮะ
อืม
เวลาทำประชาคมเนี่ยเรื่องราวพวกนี้มันก็จะออกมาในประชาคม มันก็จะเป็นแผนของชุมชนนะฮะ
อืม
ครับ ที่ไปทำมาล่าสุดนะฮะหนึ่งปีล่าสุดที่ทำมา
แล้วข้อคิดหรือบทเรียนอื่นๆสมมติถ้าเราจะเล่าให้กับเพื่อนต่างพื้นที่ฟังครับ
อ่าพลังเยาวชนสำคัญนะครับ ผมว่าเนาะผู้ใหญ่นี่คิดได้ทำได้แต่ก็ต้องอาศัยอาศัยเยาวชนเหมือนกันนะฮะเพราะเยาวชนนี่มันเข้าถึงคนอื่นได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆบางทีผู้ใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงเยาวชนได้แต่
อืม
อย่างเยาวชนนอกระบบหรือเยาวชนกลุ่มกลุ่มต่างๆในชุมชนแบบนี้แต่ด้วยความเป็นเพื่อนหรือเป็นคนคนรุ่นเดียวกันแบบนี้สามารถเข้าถึงได้สามารถไปดึงแกนนำหัวโจกเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นเป็นแกนนำทำกิจกรรมได้แบบนี้
อืม
เยาวชนก็สำคัญ ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการประสานกับภาคีในชุมชน
อืม
จะทำยังไงให้เขาคิดว่าเขามาทำงานกับเราแต่เขาไม่เสียเวลาเนาะ ไม่เสียเวลาแล้วเขาได้ประโยชน์คือวินวินทั้งคู่อะฮะเขาก็ได้เราก็ได้แบบเนี้ย
แล้วเราทำไงวิธีในในภาคปฏิบัติที่เราทำให้เขาเข้าใจว่ามันวินวินเนี่ยเราทำยังไง
อ่าที่คณะกรรมการทำเนี่ย ก็คือ ลงไปทำกับเขาเลย ชวนเขามามาวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันชวนเขามาทำกิจกรรมร่วมกันเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยก็ชวนชวนภาคีต่างๆที่อยู่ในชุมชนนะฮะลงไปด้วยกันเลย ไปทำให้เขาดูเห็นความสำคัญแบบนี้แล้วก็ชี้ช่องให้เขาดูครับว่าเฮ้ยแผนของคุณแบบเนี้ยเนาะอย่างแผนของศูนย์พัฒนาครอบครัวครับเนี่ยเราก็ทำอยู่
อืม
อยากได้คนไปทำให้ไหมอะไรแบบเนี้ยฮะซึ่งเรามีทีมอยู่แต่เขาไม่มีคน
อืม
เขามีแต่งบแล้วก็ไปทำให้ก็ดึงเข้ามาเป็นทีมได้แบบเนี้ย
อืม
ที่สิ่งที่เราทำอยู่นะฮะ
อืม
สามเรื่องนี่แหละครับอาจารย์ที่เป็นบทเรียน
คิดว่าเป็นประเด็นสามประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือเรื่องของ เอ่อพลังเยาวชนอันที่สองคือเรื่องของอะไรนะ
อ่า อันแรกนี่
อีกทีนะ
มองมองปัญหาร่วมกันของคนในชุมชนทั้งหมดอันที่สอง
เออเห็นปัญหาร่วมกันสอง
อันที่สองเรื่องเยาวชนและอันที่สาม ดึงภาคีเข้ามามีส่วนร่วม
การดึงภาคีเข้ามามีส่วนร่วม
ครับสามเรื่องครับ
อืม อะไรที่มันยังเป็นปัญหาอุปสรรคที่เราคิดว่ามันยังเป็นสิ่งที่เรา ยังหนักใจอยู่ในการขับเคลื่อนงานของเรา
อ่าถ้าปัญหาอุปสรรคหรือหนักใจอยู่ก็คือทีมทำงานทั้งหมดสามสิบคนคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ย อ่ายังมีบางส่วนที่ยังยัง ยังไม่เข้าใจหรือว่ายัง ยังมองสถานการณ์ร่วมกันไม่ทั้งหมดนะฮะ
อืม
สามสิบคนตอนนี้มีประมาณ มีประมาณ หกถึงเจ็ด คนที่ที่ที่ยังยังมองสถานการณ์ร่วมกันไม่ได้ฮะเพราะว่าเขาอาจจะเข้ามาด้วยตำแหน่ง
อืมอืม
หรือเข้ามาด้วย อ่าเพราะ พรรคพวกชวนเข้ามาอะไรแบบนี้ครับ ห้าหกคนที่เราว่านี่เอ้ยหกเจ็ดคนที่เราว่านี่จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นสอบต กับกลุ่มที่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะเพราะว่าอ่าคณะกรรมการชุดเนี้ยเนี่ย นายกเขาบอกว่าถ้าใครเป็นสอบตในตำบลเขาก็ต้องเป็นคณะกรรมการชุดนี้ด้วย
อืมอืม
<laughs> มันก็เลยมีปัญหาว่าหกเจ็ดคนนี้ก็ยังยังไม่เห็นด้วยอยู่อันนี้เป็นปัญหาอุปสรรค ที่เราเจอฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราพยายามจะขยายบทเรียนให้ตำบลข้างเคียงอะฮะอย่างตำบลชุมตะบงที่เราจะไปเปิดพื้นที่ใหม่ที่เราไปทำงานใหม่เนาะกับตำบลแม่วงตำบลศาลเจ้าไก่ต่อซึ่งอยู่เขตลาดยาวแบบนี้ฮะ
อืม
เรายัง ไม่ได้รับไม่ได้รับ ความร่วมมือที่ดีอะฮะ ว่าอาจอาจจะเป็นแบบ เราก็ไปคุยด้วยหรือไปทำนำขยายบทเรียนแบบนี้เขาบอกว่า ยังเป็นเรื่องไกลตัว คนแถวนั้นยังบอกว่ายังมองว่าเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญกว่าเรื่องคุณภาพชีวิต
อืม
วันหนึ่งถ้ามีเงินคุณภาพชีวิตชีวิตที่ดีจะมาเอง ครับยังไม่ยังไม่มองว่าต้องทำแบบนี้ขึ้นไปหาข้างบนถ้ามีตังก็ เขายังมองว่าถ้ามีตังหรือมีเงินมีทุนเนี่ยเดี๋ยวคุณภาพชีวิตที่ดีตามมาเอง มองเป็นไม่ได้มองเรื่องสุขภาพไม่ได้มองเรื่องข้างในครับมองเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นเรื่องของสิ่งของ ต้องมีรถยนต์มีทองห้าบาทใส่ มี ทีวีมีบ้านหรูหราอะไรแบบนี้ฮะ สิ่งนี้ยังเป็นปัญหาอุปสรรคของเรานะครับ
อืม
คือขยายบทเรียนไปตำบลข้างเคียงครับ
เราจะใช้ตัวนี้เป็นโครงการคุยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเราเราคงไม่ไม่ไล่อย่างนี้ทุกทุกพื้นที่เนาะ แต่ตอนนี้เราเปิดประเด็นแล้วจะเห็นตัวอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่ก็สามารถที่จะแชร์ได้ เนาะจะแชร์ในจุดไหนนะ ของที่เราเอาของไผ่เป็นตัวตัวหลักตัวตั้ง นะ ความเหมือนความต่างที่เรามีอยู่โดยเฉพาะความต่างนะ ต่างในเรื่องของประเด็นทั้งหลายที่คุยที่ไผ่คุยเมื่อกี้ เชิญ
ตอนนี้ครับ ฟังแล้วยังรู้สึกว่า